นี่ก็เป็นช่างนะครับ ก็จะย้ายไฟครับ นี่ฮะ เสียงดังหน่อยนะครับ <laughs> มานะครับเพื่อนๆมาหาพี่เปาได้เลยนะ นี่ครับแดดตอนบ่ายสองครึ่งครับ นี่ครับ
วางไอ้กี้เศษเหล็ก
เอามาถ่ายข้างในดีกว่าครับ นี่ครับเพื่อนๆอ่ะ แต่ตอนคืนจะถ่ายดูนะ ว่าสว่างไหมเพราะเขาบอกตรงนั้นมันมืดอะไรของเขาก็ไม่รู้ อ่ะ นี่เขาทำ ตั้งแต่สายๆนะคะยังไม่เสร็จเพิ่งจะมาทำอีกรอบ ทำได้แต่ช้าหน่อยนะคะไม่ใช่เพราะว่าไม่ใช่มืออาชีพ ไปแล้วครับสวัสดีครับมาดูใหม่อีกทีนะครับ นี่อาก่อนไปดูร้านพี่เปาครับ เงียบมาก นี่ไข่ไก่เบอร์ศูนย์นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบแปดบาทนะครับต่อแผงนะครับเพื่อนๆขายดีติดอันดับเลยครับ ยอดนิยม นี่ครับเงียบมาก ไปแล้วครับสวัสดีครับ